นี่ไม่ใช่มีดอีโต้แต่นี่คือมีดหั่นโซบะเส้นสดครับทุกคนเรื่องราวเป็นไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
และ story วันนี้นะครับ เป็นมีดหั่นโซบะ Masahiro หรือเรียกว่า Menkiri
มีดหั่นโซบะนะครับมันแตกต่างจากมีดทั่วไปยังไงครับพี่แซม
จริงๆอะรูปลักษณ์มันแตกต่างอยู่แล้วเห็นไหมครับ
เหมือนอีโต้เลยนะ
ใช่แต่ไม่ใช่อีโต้เพราะอีโต้เนี่ยด้ามมันจะต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมด้ามต้องเริ่มจากตรงนี้ แต่อันเนี้ยด้ามเขาจะไปอยู่เกือบตรงกลางของมีดเนื่องจากว่าเวลาหั่นเนี่ยต้องการที่ให้กดน้ำหนักลงไปให้ใกล้ตรงกลางที่สุด เพื่อที่มันจะได้หั่นสม่ำเสมอ มือของเราที่ใช้กดเนี่ยมันก็เลยต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากทำเส้นโซบะเส้นอูด้งแม้แต่เส้นพาสต้าหั่นมือ อันนี้ก็เหมาะสม
นี่คือมีดฟังก์ชันที่เกิดขึ้นมา จากเฉพาะอาหารชนิดหนึ่งเลย
ใช่ครับแล้วก็ใช้กันมานานแล้วนะ
ในแง่ของแบบคุณภาพของมันถือว่าเป็นอยู่ในระดับไหน
อันนี้ถือว่าเป็นมีดทั่วไป เป็นมีดโรงงานนั่นแหละครับ แต่ว่าหายากไม่ค่อยมีใครเอาเข้ามาขาย หรือว่าใครมีมีดอยู่แล้ว อยากลองอยากมีมีดใหม่ๆ อันนี้ก็น่าสนใจนะ
อ่าสนนราคาเป็นยังไงครับตัวนี้
สี่พันบาท
สี่พันบาท ซึ่งอันนี้คือย้ำอีกครั้งไม่ใช่อีโต้นะครับ
ไม่ใช่อีโต้ครับ อันนี้คือมีดหั่นโซบะทำเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เออ
Menkiri อ่ะอ่า
เออ
นี่คือมีดทำเส้นก๋วยเตี๋ยว
โอเคครับผม